เร็วมีนาออกมาเร็ว
ภูเขาไฟระเบิดแล้วมีนา
เพราะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นี่เป็นไฟป่าที่หมู่บ้านผาสิงห์อำเภอเมืองน่านนะครับไฟป่าลุกลามค่อนข้างแรงแล้วก็กินพื้นที่กว้างชาวบ้านถึงกับบอกว่าภาพ
มีนา
โอ้
ที่เห็นนี่เหมือนกับภูเขาไฟระเบิดเลยนะครับ
หล่นห้องแล้ว ไม่ได้หันแล้วค่ะ
ไฟป่าที่เกิดขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่อบต.ผาสิงห์กำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านในพื้นที่ต้องช่วยกันดับไฟและป้องกันไม่ให้ไฟมันลุกลามไปยังปั๊มน้ำมันแล้วก็บ้านพักในหมู่บ้านผาสิงห์เจ้าหน้าที่เรียกร้องให้หยุดการเผานะครับขอความเห็นใจ
เปิดอยู่ห้องแอร์อีกอะ
คือประชาชนเขาก็ต้องปฏิบัติงานท่ามกลางความเสี่ยงแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนกันอย่างหนักเหมือนกัน ไม่ต่างจากพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับนอกจากจะมีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงที่สุดในประเทศอยู่ที่แม่สายแล้วปรากฏว่าจุดอื่นๆไฟป่าก็เกิดไม่หยุดแบบนี้ครับโดยเฉพาะที่บ้านห้วยขมนอกตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายเจ้าหน้าที่ระดมรถน้ำระดมกำลังคนเข้าไปช่วยกันดับไฟป่าไม่ให้ลุกลามเข้าบ้านเรือนประชาชนกว่าสามสิบหลัง นายวราศรอ่อนนุชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าแม้สถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่จะดีขึ้นบ้างจุดความร้อนลดลงแต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องโดยพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายอำเภอเทิงอำเภอเวียงแก่นแล้วก็อำเภอแม่สวยซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีเขาสูงชันเป็นป่าไผ่ป่าสนจุดนี้ติดไฟได้ดีมากครับ
เคาะประตูบ้านนะครับ แล้วก็เป็นปฏิปฏิบัติการจิตวิทยานะครับในพื้นที่ที่ มี ไฟไหม้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ให้ ชาวบ้านได้เข้าใจนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นพรานป่าหาของป่านะครับผม แล้วก็ พรุ่งนี้จะมีเฮลิคอปเตอร์ของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ที่จะบรรทุกน้ำแล้วก็ช่วยดับนะครับ น่าจะต่อเนื่องกันสามวันครับผมครับ
และล่าสุดทุกจังหวัดภาคเหนือตอนนี้ยังคงมีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานนะครับสูงสุดแม่สายเชียงรายครับสามร้อยสามสิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนจังหวัดที่มีจุดความร้อนสูงสุดเนี่ยอยู่ที่แม่ฮ่องสอนครับเจอจุดความร้อนฮอตสปอตห้าร้อยแปดสิบแปดจุดรองลงมาก็คือที่น่านกว่าห้าร้อยหกสิบจุดเชียงใหม่สี่ร้อยกว่าจุดตากสามร้อยเจ็ดสิบกว่าจุดแล้วก็ที่เชียงรายสามร้อยยี่สิบกว่าจุดเลยครับ